สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Ewavetarpar อีกแล้วเย้ เราก็สมัยแค่เกมไลน์เรนเจอร์นะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวมาโยเนาะเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ติดเกียร์ประมาณนี้นะทุกคนเรามาเป็นพลังสายพลังพลัง99แล้วนะ รออัปเดตไม่ใช่รออัปเกรดให้เป็น hyper ไม่ใช่ ultra ก่อนนะมาดูใน stage event กันก่อนนะ ของรางวัลที่จะได้ต่อไปเป็นตั๋วกาชา คิดว่านี้ไม่พออยากได้เพิ่มมาเล่นกันดีกว่า ไปดูกันเลยว่าจะผ่านไปถึงเท่าไหร่กันนะเสียงรบกวนขออภัยนะครับ ตืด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 มาแล้วยื้อปล่อยตัวไปเลย ทุกคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับตัวพวกนี้เพราะว่ามันนานมากๆเลยใครไม่คุ้นเคยก็แบบ ไม่น่าคุ้นเคยแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นตัวเก่าที่นานแล้ว บอกแล้วนานมากๆเลยบอกไว้ก่อน อย่า พวกบัฟสูงๆตัวเก่าๆมันก็บัฟได้นะทุกคน แค่ตัวเดินช้านิดนึง โอเคเพิ่มความไวให้เร็วกว่านี้อีกหน่อยบัน ฮ่าฮ่าบอกแล้วว่าบันนี่แบบหลบได้รัวๆ critical ไม่โดนเลยจ้า เดินต่อไปนะจ้าเรา โอลิชโฮนี่ซาลี่ต่างๆนะ เดินต่อไปเรื่อยๆโอ้โหเจสสิก้าออกมาตอนท้ายๆแก มันก็จะช้านิดนึงนะ มาแล้วเมียนๆ โอเค ไหนมาโยยมาโยยออกมายัง มาโยยออกมาหรือยังนะน่าจะออกมาแล้วแหละหรือเราเอามาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เดินต่อไปเลยจ้า เลือดจะลดเลือดลดเลือดลดเลือดลดฟื้นฟูแบบนี้แน่ๆเลยนี่แตกไปซะ ดูซิว่าเราจะเดินได้เท่าไหร่กัน เดินต่อไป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  โอ้400มั้ง400กว่า ใช่ไหม ติดโล่ตอนจบ น่าเรียบร้อย461เราเจอทุกตัวกลางแข็งแรงแข็งแกร่ง เฮ้ได้ของเรามาแล้วมั้ง เดี๋ยวซิเราเพิ่มมาแล้วยัง แล้วก็มาเล่นต่อแล้วกันนะขี้เกียจแล้ว โอเคมาไปรีวิวมาโยยกันดีกว่านะทุกคน อ่านถูกไม่ถูกขออภัยอ่ะทุกคน ไม่ได้ติด ไม่รู้ด้วยว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ดูตามชื่อเกมนี่แหละ ฮะ นี่นะมาโยย จะมารีวิวมาโย มาโยนะไม่ใช่ไมโลโอ้ไมโลเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ซิ ลิขสิทธิ์โอ้ย we are sorry ที่ติดลิขสิทธิ์แต่เมื่อกี้ มาแพ้แม่มากัน ฮัลโหล มาแล้วเด็กน้อยป.5 ใช่ไหมเนี่ยอู้ skill อุ้ย กว้างนะเธอกว้างมากนะ กว้างนะนั่นกว้างนะนั่นอ่ะอลิสมา buff หน่อยจะได้ออก skill รัวนิดนึง buff ถึงด้วยอุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวใหม่ใช่ไหม เรียนก่อนหรือเปล่านะ โอ้นี่มันบาวหน้าปกหรือเปล่าเอ๊ะไม่น่าใช่ ตัวน่าจะตัวเดือนก่อนนะ มันแตกต่างกันตรงไหนกับตัวหน้าปกหรอ อ๋อออก skill รัวนิดนึง แต่สู้มายอนไม่ได้หรอกนะ มายอนเป็นตัวใหม่กว่า <laughs> ถูกจะมายอน มาโยยจะสามารถชนะได้ปะเอ๊ะไอ้บัฟบนหัวมันจริงๆเหมือนเป็นคลาวป่ะคล้ายกัน เฮ้ยขอจามนิดนึงนะทุกคนเป็นหวัด <laughs> เป็นแค่เป็นเฉย ที่เติมหน่อยแล้วกันนะ ปั๊บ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 เรียบร้อย และนี่ก็คือ skill มาโยย สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อุ๊ย มีเหรียญให้ด้วยแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย